บ อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรเป็นข้อมูลพื้นฐานก่อนเนาะเราเรียกว่ากราฟนะครับ กราฟที่เราจะไปใช้ในกระแสไฟฟ้าสลับ โอเคไหมครับใครยังไม่เสร็จยกมือครับ ปุ่มยกมือมีไหมลูกมีเนาะ นะครับมีนะมีนะ โอเค ตัวนี้นิ่งๆกันนี่หมายถึงว่ายังไม่เสร็จใช่ไหมครับ เดี๋ยว โอเคนะคุยไปต่อนะครับได้ไหมได้ไหม ไปแล้วนะเอางี้ก่อนใครไม่ทันเดี๋ยวบอกครูเอกนะครับแคปหน้าจอไว้แล้วกันเนาะนะครับอ่ะเรามีการทบทวนละอ๋ออีกเรื่องหนึ่งลูกอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อแนวแกนนอนมันเป็นเวลาครับมันคือเวลาใดๆมันคือเวลาใดๆดังนั้นครับมันจะมีถ้าเราพูดถึงเวลานะครับมันจะพูดถึงนิดนึงครับ เวลาที่ครบ1รอบ นะครับคำว่า1รอบหรือ1ลูกในเรื่องของคลื่นหรือ Simple Harmonic เนี่ยถ้าเราเขียนเป็นเฟสแบบนี้เนาะมุมเป็นเฟสแบบนี้ มันคือ1คาบใช่ไหมครับมันคือเวลาของคำว่าคาบ คาบคือเวลาที่นะครับคลื่นนะครับใช้เคลื่อนที่ครบ1รอบดังนั้นถ้าเราซูมเข้าไปในกราฟนี้นะครับมันก็คือ1รอบก็คือ1นี้ ตรงนี้ครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะใส่ลงไปวันตรงนี้อ่ะมันคือคาบนะ ถ้าเราไปเจอตัวเลขอะไรที่อยู่ตรงนี้พอดี นะครับเมื่อเราแรงเงาแล้วมันครบ1รอบอันเนี้ยมันคือคาบ โอเคไหมครับมันคือคาบเช่นถ้าสมมุติมีตัวเลข1อยู่ตรงนี้นั่นแปลว่าเวลาที่คลื่นนี้ใช้เวลาก็1วินาที1วินาที ถ้าตัวเลขตัวนี้เป็น3ก็คาบมีค่าเป็น3โอเคไหมครับแล้วเราหาคาบไปเพื่ออะไรหนูเห็นไหมคาบตัวนี้มันจะวิ่งมาหาสูตรเห็นไหมครับสูตรคือโอเมก้าเท่ากับ2พายส่วนคาบ เห็นไหมครับหรือเราต้องการหาความถี่ดังนั้นความถี่นะครับขอซูมด้านบนขวามือนะครับความถี่ก็มีค่านะครับหรือมีสูตรว่า f เท่ากับ1ส่วนค่าเห็นไหมครับอันนี้เราต้องมารื้อฟื้นกันก่อนว่าสิ่งที่เราจะเรียนเนี่ยเราต้องใช้พื้นฐานอะไรบ้าง โอเคไหมครับใครเข้าใจแล้วยกมือ โอเคเอางี้ดีกว่าเนาะนะครับหนูจะได้ครูจะได้รู้แบบพวกเรานะครับมี ความสนใจอะไรประมาณนั้นดังนั้นไปเลยนะกระแสไฟฟ้าตรงกับกระแสไฟฟ้าสลับต่างกันนิดนึงต่างกันนิดนึงก็คือเอาคำว่าต่างก่อนดีกว่าถ้าเป็นกระแสไฟฟ้าตรงกระแสตรงกราฟของมันอาจจะเรียบตรงครับลูกกราฟของมันจะเรียบตรงไม่ว่าจะเป็นกราฟ I กราฟ V นะกระแสมันจะตรงมากครับมันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับต่างกันกับกระแสสลับเหมือนเมื่อกี้เลยกระแสสลับมันจะเป็นกราฟไซน์ครับลูกมันจะเป็นกราฟไซน์แบบนี้เนาะตู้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 อย่างนี้กราฟไซน์แบบนี้มันจะขึ้นขึ้นลงลงโอเคนะครับอันนี้อันดับแรกที่ต่างกันนะครับสิ่งที่เราจะเน้นหนักเรื่องของกระแสตรงกับกระแสสลับแน่นอนครับสิ่งที่เหมือนกันดีกว่านะครับสิ่งที่เหมือนกันเราจะคำนวณสูตรเดียวกันก็คือกฎของโอห์มครับ V เท่ากับ IR V เท่ากับ IR กระแสสลับก็จะใช้ V เท่ากับ IR เช่นกันครับอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันแต่อย่าลืมนะครับที่เวกเคยสอนไว้ว่า V เท่ากับ IR ถ้า V ตรงนี้ห้อย 1 I ก็ต้องห้อย 1 R ก็ต้องห้อย 1 ถูกไหมครับมันคือความต่างศักย์ที่ตกค่อมตัวต้านทานที่ 1 ประมาณนี้ถ้าเป็น V รวม I ก็ตรงนี้ห้อยอะไรห้อยรวม R ก็ตรงนี้ต้องเป็น R อะไรก็ต้องเป็น R รวมอันนี้คือสิ่งที่หนูควรจะอย่าลืมนะครับไม่ห้ามลืมนะครับหรือควรจะจำไว้เช่นเดียวกันกับกระแสสลับด้านล่างถ้ากระแสสลับลูกนะครับถ้าสมมุติเอก V2 แน่นอนหนูก็ต้องห้อย2 R ก็ต้องห้อย2ให้มันห้อยเหมือนกันถ้าตรงนี้เป็นความต่างศักย์แม็กซิมัม I ตรงนี้ก็ต้องเป็นความเป็นกระแสสูงสุดเนาะแม็กซิมัมและ R ตรงนี้ก็ต้องเป็น R ที่สูงสุดหรือ R รวมนั่นเองเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันโอเคไหมครับนะนี่โอเคคุยจะเกริ่นแค่นี้ก่อน มาดูกันหัวข้อในหน้าที่ 150เอาเลยนะครับไม่ทันกดยกมือแล้วนะครับดูตามมีสมาธินะครับอย่าออกไปไหนนะกระแสสลับครับ1กระแสสลับได้มาจากอะไรกระแสสลับได้มาจากตรงนี้ครับลูกฟลักซ์แม่เหล็กนะครับฟลักซ์แม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงแค่นี้ครับง่ายๆเลยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กมันจะเหนี่ยวนำทำให้เกิดกระแสครับซึ่งการเหนี่ยวนำนี้นั่นเองครับลูกมันจะทำให้เกิดกระแสสลับดังนั้นครับ keyword ของมันก็คือฟลักซ์แม่เหล็กเปลี่ยนแปลงฟลักซ์แม่เหล็กเปลี่ยนแปลงแล้วการที่มีฟลักซ์แม่เหล็กเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะเหนี่ยวนำทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า โอเคไหมครับหลักๆมีแค่นี้เลยครับไม่มีอะไรมากนะครับเห็นได้ชัดก็ตามที่ครูเอกกำลังจะให้หนูดูตรงนี้นะครับหนูดูบนจอในภาพครูเอกนะครับเห็นไหมตรงนี้ครับนี่แหละที่ครูเอกเอาให้ดูตลอดว่าเมื่อเราหมุนขดลวดเห็นไหมเมื่อเราหมุนขดลวดครับกระแสไฟฟ้าก็จะทำไมลูกก็จะดับก็จะติดครับประมาณนี้ครับ โอเคไหมครับอันนี้คือเนาะอันนี้แหละคือการเปลี่ยนแปลงของขดลวดนะครับของฟลักซ์แม่เหล็กนั่นเองครับแน่อ่ะมาต่อเลยอันนี้คือไม่มีปัญหาอะไร นะครับมาดูครับหัวข้อที่2ครับลูกอย่างที่ครูเอกบอกครับว่าสิ่งที่เราจะเรียนหลักๆครับก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าและความต่างศักย์ของไฟฟ้า นะครับกระแสสลับจริงๆแล้วนะครับในหนังสือบางเล่มเนี่ย E กับ V มันคือตัวเดียวกันนะลูก E กับ V มันคือตัวเดียวกัน E มันก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้า V มันก็คือความต่างศักย์ที่ตกค่อมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาลงดีเทลลึกตรงนั้นเนาะเนี่ยเห็นไหมครับเผอิญเจอตรงนี้เลย เนื่องจากไฟฟ้ากระแสสลับเกิดจากการหมุนของแท่งแม่เหล็กจึงมีความสัมพันธ์ของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็นดังกราฟ เห็นไหมเป็นดังกราฟเมื่อกี้ครูเอกเขียนให้ละลูกเห็นไหมครับกราฟตรงนี้เห็นไหมครับกราฟตรงนี้เป็นกราฟ V เห็นไหมครับเป็นกราฟ V แน่นอนครับกราฟ V ในที่นี้นะครับเราสามารถเขียนสมการตรงนี้ให้หนูเขียนสมการลงไปเลยครับว่ามันคือ V เท่ากับ V max sin omega t นี่แหละคือสมการของกราฟนี้ถูกไหมครับสมการของกราฟนี้ <coughs> อ่ะเขียนลงไปก่อนเลย ลืมชีต ฟังไปด้วยนะคนที่มาเมื่อวานก็ฟังอีกรอบนึงนิดนึงนะครับเมื่อวานขึ้นได้นิดเดียวเอง อ่ะโอเคไปต่อนะครับ กราฟนี้มีกี่คาบ เราก็มาดูครับเวลาระบายนะครับเวลาระบายสมมุตินะครับสมมุติว่าเราต้องการหาคาบของกราฟนี้ นะครับสมมติตัวนี้มีเลข9นั่นแปลว่าครับคลื่นขบวนนี้เคลื่อนที่นะครับมาถึงจากจุด A สมมติตรงนี้จุด A มาหาจุด B ตรงนี้ใช้เวลา9วินาที แต่9วินาทีนี้ไม่ใช่คาบนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดกี่ลูกครับ 3 ลูก 3 ลูกอยู่ตรงไหนครับ3 ลูกคือตรงนี้ไง1เห็นไหมสีน้ำเงินเนี่ยคือลูกแรก นะครับ2เห็นไหม2และสุดท้ายครับ3เห็นไหมมันเคลื่อนที่ได้3ลูกนะครับใช้เวลา9วินาที นะครับแต่ไอ้9วินาทีเนี้ยมันไม่ใช่คาบคาบอยู่ตรงไหนคาบอยู่ตรงนี้เห็นหรือยังอันนี้คือเอเควสมมุตินะครับคาบคือตรงนี้ ดังนั้นเวลาของคลื่นแค่ลูกเดียวครับเราจะใช้อย่างนี้เวลาทั้งหมดสมมุตินะครับเวลาทั้งหมด หารด้วยจำนวนลูก จำนวนลูกอันนี้เกรดเล็กเกรดน้อยนะครับมันก็คือ9หาร3นะครับก็นี่ไงมันคือ3ลูกเห็นไหมมันคือ3ลูก นะครับมันมี3ลูกลูกที่1นะครับลูกที่2แล้วก็ลูกที่3ดังนั้นครับคาบของเราจะมีค่าเท่ากับ3วินาทีครับนี่อันนี้คือคาบอันนี้คือตัวเลขที่เวกสมมุตินะครับเมื่อวานไม่ได้สมมุตินะวันนี้เวกสมมุติเห็นไหม นะครับเขียนไปเลย เนาะอันนี้คือตัวอย่างครับของ ไอ้เจ้ากราฟนะกราฟครับ เปิดหน้า150โอเคไหมครับอ่ะประมาณนั้น ทีนี้นะครับอย่างที่ครูเอก ได้บอกไปว่ามันมี Vmax ก็ครูเอกก็ใส่ไว้ให้แล้วนะครับลูก Vmax คือความต่างศักย์สูงสุดทางด้านขวามือ นะครับ LV คือความต่างศักย์ใดๆ IV ตัวนี้คือความต่างศักย์ใดๆเมื่อเวลาเปลี่ยนไป นะครับแล้วก็โอเมก้ามีค่าเท่ากับโอเมก้าคืออัตราเร็วเชิงมุมของ ไฟฟ้ากระแสสลับที่เปลี่ยนไป นะครับซึ่งโอเมก้าอย่าลืมครับเขียนไปมันสามารถหาได้จาก2 พาย f ก็ได้ โอเมก้าเท่ากับ2พายส่วนคาบก็ได้ได้หมดเลยนะครับเราสามารถเนาะใช้ความสัมพันธ์นี้ในการหาเนาะความสัมพันธ์ของ สมการของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ถูกครับถ้ามันมี I ขออนุญาตไม่ต้องวาดได้ไหมครับหนูใส่ลงไปเลยนะดังนั้น V เท่ากับ V max sin omega t ส่วน I ล่ะลูกI ก็ต้องเป็น I max sin omega t โอเคครับเขียนลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมเลย เห็นไหม นะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องของสมการอันดับแรกเลยนะคะสมการถ้าเป็น I นะครับถ้าเป็น I กราฟมันจะเป็นอย่างนี้ก็วาดให้เมื่อกี้ละเนาะก็วาดให้เมื่อกี้ละนี่ครับ ขอวาดได้แค่นี้พอโอเค I ก็ขอเขียนแค่ แค่ลูกครึ่งพอใครมองเห็นนะจะเป็นลูกครึ่งเนาะ <laughs> โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็น I อะไร I max เห็นไหมครับตรงนี้เป็น I max เนาะนะครับประมาณนี้ เขียนลงไปเลย ตรงนี้ก็ I max ด้วยครับ I max ด้วย กระแสสลับนะครับ I max เนาะ ประมาณนี้ครับสมการของมันก็ต้องเป็นเหมือนที่เราเขียนไปในกรอบนะครับก็คือ I เท่ากับ I max sin อะไรลูกโอเมก้า t ครับ ประมาณนี้อ่ะใครเสร็จแล้วยกมือครับลูก โอเคนะ โอเคครับไปต่อนะครับโอเคอ่ะมา นักเรียนครับ ถ้าเราจับทริคมันได้ครูเอกย้ำเสมอเนาะครูเอกบอกหนูเสมอว่าเรียนฟิสิกส์นะครับมันจะต้องจับทริคของแต่ละเรื่องให้ได้ นะครับนี่แหละทริคของมันสมการโอเคไหมครับสมการ ทีนี้มันจะ <coughs> มีของคำว่า IM กับ VM คืออะไรเรามาเปิดไปหน้าต่อไปนะครับเปิดไปหน้าต่อไปเลยเชิญ ตรงนี้ครับความต่างศักย์เฉลี่ย และกระแสไฟฟ้าเฉลี่ยเอ๊ะมันคืออะไรลูกนะครับอ่ะมาดูนะครับเราจะมารู้จักนะครับ ความต่างศักย์ความต่างศักย์เฉลี่ยแล้วก็กระแสไฟฟ้าเฉลี่ยกันก่อน นะครับยกตัวอย่างนะครับลูกยกตัวอย่างเช่น ครูเอกมีไฟบ้านไม่ใช่ไฟบ้านครูเอกสิ ไฟบ้านครูเอกเนี่ย220 โวลต์นี่แหละคือ V คือความต่างศักย์แต่หนูต้องรู้ให้ได้ว่านะครับมันคือ V max หรือ V เฉลี่ยเนาะ V max หรือ V เฉลี่ยครับ V เฉลี่ยครูเอกขออนุญาตนะครับเขียนคำเป็นว่าเป็น VRMS คำตอบก็คือเป็นความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น ไฟบ้านเฉลี่ยนะครับเขาเรียกว่าความต่างศักย์เฉลี่ยครับ บางคำว่าเฉลี่ยหมายถึงว่ามันอาจจะเป็นในบ้านของครูมันอาจจะเป็นบางทีนะ225 โวลต์ก็ได้ นะครับคำว่าเฉลี่ยก็220อาจจะเป็น200ก็ได้บางวันขึ้น300 โวลต์ก็ได้แต่มันเฉลี่ยแล้วนะครับมันจะอยู่ที่220 โวลต์ดังนั้นครับดังนั้นไฟบ้านที่เขาบอกว่า บ้านเรือนปกตินี้จะต้องมีไฟบ้านเท่ากับ220 โวลต์จำไว้นะลูกความถี่นะครับความถี่จะอยู่ที่50 เฮิรตซ์เสมอ นะครับประมาณนั้นความถี่จะอยู่ที่50 เฮิรตซ์อันนี้คือไฟบ้าน ของบ้านเรือนปกติแล้วกัน นะครับบ้านเรือนปกติดังนั้นแยกให้ออกครับว่าตรงไหนมันเป็นค่าเฉลี่ยตรงไหนมันเป็นค่าสูงสุดนั้นเรารู้มาแล้วนะครับเรารู้แล้วว่าอ๋อตอนนี้นะมันมี Vmax นะ Vmax คือความต่างศักย์สูงสุด VRMS คือความต่างศักย์เฉลี่ยโอเคไหมครับต่อไป IMAX IMAX ก็ต้องเป็นกระแสไฟฟ้าสูงสุดที่อยู่ในบ้านเรากับ VR โทษทีกับ IRMS ดูในชีตของหนูนะครับ IRMS เขาบอกว่าในหน้านี้นะครับในหน้านี้เรานะครับเราสามารถหาความสัมพันธ์ของเจ้า2ตัวนี้ได้ ของ2ตัวนี้ของ2ตัวนี้นะครับ iMax สามารถรู้ iMax ก็รู้ VRMS ได้รู้โทษทีรู้ Vmax ก็รู้ VRMS ได้ รู้ iMax ก็รู้ IRMS ได้จากสมการนี้ครับลูกจัดไป VRMS จะเท่ากับ Vmax หารด้วยรูท2ครับ IRMS เท่ากับ iMax หารรูท2ครับ แต่บางคนนะครับบางคนเขาจะจำว่า ต้องการหา iMax เท่ากับเอา IRMS คูณกับรูท2ก็ได้เพราะเวลาเขียนสูตรก็ส่วนใหญ่มักจะเขียนเป็นใน1บรรทัดเนาะนะครับหรือ Vmax หาได้จาก VRMS ครับ VRMS คูณรูท2ครับ ประมาณนี้ลูกปึ๊บเชิญเขียนลงไปเลยครับ เห็นหรือยังเนาะดังนั้นถ้าเราเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าใจเนาะในสิ่งต่างๆที่ นะครับที่เรากำลังจะเรียน นะครับตั้งใจนิดนึง โอเคใครเสร็จแล้ว นะครับแยกให้ออกนะ ที่ห้อย M maximum โอเคไหมที่ห้อย RMS คือค่าเฉลี่ยนะครับโอเคไหมอ่ะทีนี้เรามาดูว่าไอ้ค่าเฉลี่ยมันมีชื่อเรียกครับชื่อเรียก 2-3 เรียกนะครับดังนั้นคำว่าเฉลี่ยเนี่ย มีคือค่ายังผลก็ได้ นะครับเช่นครูเอกบอกนะครับหรือโจทย์ถามนะครับว่า จงหาค่ายังผลของความต่างศักย์แน่นอนครับมันคือ RMS นั่นคือ VRMS เนาะนะครับค่ามิเตอร์นะครับค่ามิเตอร์มันก็คือ RMS เหมือนกันมันก็คือค่าเฉลี่ยของใคร ของ ค่าปริมาณที่เราต้องการหา นะครับถ้าเราเอามัลติมิเตอร์ไปวัด นะครับเอาไปวัดกระแสแล้วกันนะครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นกระแส เฉลี่ยนะครับกระแสไฟฟ้าเฉลี่ยนะครับก็คือค่าต่างๆที่เราวัดได้จากมัลติมิเตอร์อะไรพวกนั้นนะครับประมาณนั้นเนาะมันคือค่าเฉลี่ยหมด ถ้ามันจะเป็นสูงสุดมันจะบอกมาเลยครับโจทย์จะบอกมาเลยว่าสูงสุด โอเคนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือ จึ๊บ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะโอเคต่อไปสิ่งที่ครูเอกจะยกตัวอย่างนะครับครูเอกจะขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะครับลูก จะลบตรงนี้นะครับฟังไปด้วยจดไปด้วยนะครับเอาโจทย์เมื่อกี้เลยเอาโจทย์เมื่อกี้เลย ก็คือไฟบ้านครูเอกช้าๆนะครับไฟบ้าน นะครับไฟบ้าน220 โวลต์มีความถี่50 เฮิรตซ์โอเคไหมครับแบบนี้เลย นะครับข้อนี้ข้อหนึ่งเลยครูเอกถามจัดๆเลย1ครับจงหา VRMS VRMS หนูก็ตอบเลยครับ220 โวลต์โอเคไหมเอ้าทำไมก็นี่ไงก็ไฟบ้านนี่ไง220 โวลต์จงหาความต่างศักย์เฉลี่ยก็ตอบเลยครับลูกว่ามันคือ220 โวลต์มันก็คือ VRMS เลยง่ายๆต่อไปจงหา Vmax ครับจงหา Vmax โอเคนะครับ Vmax Vmax มีค่าเท่าไหร่ก็จัดเลยครับ Vmax ก็สูตรจากสูตรนี้เนาะจากสูตรนี้นะเราก็ย้ายรูท2ขึ้นไปคูณเนาะนะครับก็อย่างที่คุณเอกบอกว่าแล้วแต่ใครจะจำแบบใดก็จะเป็นVRMS รูท2นะครับก็จะกลายเป็น220คูณกับ 1.414 ถูกไหมครับประมาณนั้นนะครับหรือเราจะไม่ต้องคิดก็ได้เสียเวลาเราก็จะเป็น220รูท2นะครับโวลต์แบบนี้ โอเคไหมโอเคไหมครับประมาณนั้นต่อไปข้อที่3นะครับ เราได้ Vmax ละต่อไปลองหาอะไรดีลองหาโอเมก้าอัตราเร็วเชิงมุมเห็นไหมถามได้หลายคำถามนะครับแค่ตัวเลขให้มาแค่2ตัวเลข2 พาย f ที่ครูเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ครับว่าความถี่เนี่ยคือตัว f เห็นไหมคือตัว f เนาะนะครับก็จัดเลยครับลูกฟิวท่านี้ ง่ายๆก็กลายเป็น2พายคูณ50ก็จะมีค่าเท่ากับ100พายเรเดียน ต่อวินาทีครับ เห็นไหมครับอันนี้คือโอเมก้าได้แล้ว นะครับต่อไปสุดท้ายครับจงเขียนสมการข้อที่4นะครับจงเขียนสมการ นะครับสมการของความสัมพันธ์เนาะนะครับ v กับ t ใดๆก็แน่นอนอยู่แล้วเราก็เขียนเลยครับว่า v เท่ากับมันจะเป็นแบบนี้เสมอนะครับลูก v max sin omega t เห็นไหมครับทีนี้ถ้าเขียนแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบทั่วไปอ่ะถ้าแบบเนี้ยเราเรียกว่าสมการทั่วไป มันช้าเกินเนาะมันไม่ใช่ช้ามันอ่อนเกินเราก็ต้องเขียนครับ v max เราหาได้เท่านี้ นะครับเราก็เอา v max มาใส่แค่นั้นแหละลูกนะครับก็จะจัดเลยครับว่าเป็น200 รูท2เขียนสักหน่อยนึงไซ โอเมก้าเราหาได้เป็น100ละเรียบร้อยนะครับเราก็ใส่เป็น100พายที นี่แหละ นะครับเดี๋ยวลบก่อนแป๊บหนึ่ง นี่เป็นสีดำ เห็นไหมครับก็นี่แหละเราเรียกว่า ครับ ตอนใครมาพิมพ์ชื่อนะครับใครยังไม่ได้พิมพ์ชื่อพิมพ์ชื่อ นะครับนี่แหละคือสิ่งที่ โจทย์ต้องการ โจทย์ต้องการ โอเคไหมครับโจทย์ต้องการ คือ บอกด้วยกราฟบอกด้วยกราฟ ไม่ใช่บอกด้วยกราฟดิบอกด้วยอะไรบอกด้วยสมการ โอเคไหมครับบอกด้วยสมการ ครูคะไหนๆก็ได้ไหนละบอกด้วยกราฟได้ไหมกราฟก็ยิ่งง่ายเลยชืบ ชืบแน่เป็นกราฟ V กับกราฟ T ถูกไหมนะครับเดี๋ยวเจอช้าๆเดี๋ยวให้เขียนนะครับกราฟมันจะไปฟืบลงมาแล้วก็ขึ้นไปโอ้ยวาดกราฟสวยจังเลยครูเอ ชมตัวเอง แน่นอนครับกราฟตรงนี้เป็น V อะไร V max เห็นไหมครับ V max ทีนี้ถ้าเราเขียน V max แบบนี้ มันก็อ่อนเกินไปเราก็เขียนเอา200รูท2มาเขียนเลย นะครับขออนุญาตซูมไปนิดนึงนะช้าๆนะแป๊บนึงเดี๋ยวครูเอกจะย่อนักเรียนดูครูเอกก่อนนี่ครับครูเอกก็เขียน200 220มั้ง ใช่ป่ะ220เนาะรูท2มาใส่เลยเห็นไหมนะครับข้างล่างก็เป็น200 120 รูท 2ครูคะแล้วคาบล่ะคือตัวเลขเราจะใส่อ่ะคือตอนนี้เราไม่รู้ตัวเลขครับว่าจะใส่ยังไงแต่ครับครูเอกฟังดีๆนะครับครูเอกเรารู้ความถี่ใช่ปะ50 เฮิรตซ์ถูกไหมแล้วจำได้ไหมว่าครูเอกมีสูตรสูตรหนึ่งคือ f เท่ากับ1ส่วนคาบ จำให้ดีนะครับ1ส่วนคาบดังนั้น f เท่ากับ1ส่วนคาบครูเอกจะหาตรงไหนดีขออนุญาตหาเล็กๆอยู่ไว้ตรงนี้นะเล็กๆตรงนี้ f เท่ากับ1ส่วนคาบดังนั้นคาบจะเท่ากับ1ส่วน f ถูกปะ ช้าๆนะดังนั้นคาบของครูจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน50มันก็คือ 0.02 ป่ะ มันคือ 0.02 วินาที มันก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ 0.02 อยู่ตรงนี้นี่แหละคือเวลา1คาบ คำถามตรงนี้เท่าไหร่นะลูก ตัวเลขก็ 0.04 อันนี้ก็2คาบ พอเข้าใจไหมไปเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลเนาะที่ให้หนูจดครับเชิญ ไปจัดไปครับเราสามารถบอกเนาะ บอกได้เลย โอเคนะครับอันนี้คือทฤษฎีนะครับทฤษฎีที่เราจะเอามาใช้นะครับในการคำนวณ เนาะในการคำนวณครับ